พูดถึงทองคำใครๆก็รู้จักใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน การลงทุนในทองคำยุคนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่การซื้อทองแท่งมาเก็บแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ GF10 หรือ Gold Futures ครับ ปกติเวลาเรานึกถึงการลงทุนในทองเนี่ยก็จะนึกถึงการไปร้านทองซื้อมาเก็บไว้ใช่ไหมครับ แต่ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้ามีวิธีที่ทำให้เราเทรดทำกำไรจากราคาทองได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีทองจริงอยู่ในมือแม้แต่บาทเดียวล่ะ น่าสนใจใช่ไหมครับ เอาล่ะ เรามาทำความรู้จักเครื่องมือที่ว่านี้กันเลยดีกว่า โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันให้ชัดๆเลยว่า ไอ้เจ้า GF10 ที่เราพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ GF10 เนี่ยมันคือสัญญาครับ เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรือที่เรียกกันว่า futures ซึ่งมันเปิดโอกาสให้เราเข้าไปเก็งกำไรกับราคาทองคำของไทยในอนาคตได้ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับทองคำจริง ๆ เลย ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของสัญญา GF10 กันหน่อยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมันอ้างอิงกับทองคำแท่ง 96.5%มาตรฐานบ้านเรานี่แหละครับ ขนาดของสัญญา 1 ตัวเนี่ยจะเท่ากับทองคำน้ำหนัก 10 บาท และที่สำคัญมากๆ คือราคาที่เห็นก็เป็นเงินบาทต่อทองคำ1บาทเลย คือมันเข้าใจง่ายสำหรับคนไทยเรามากๆครับ แล้วเวลาเราเห็นชื่อย่อแปลกๆ อย่าง GF10J23 เนี่ยไม่ต้องงงนะครับ มันมีวิธีอ่านง่ายๆเลย GF10 ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราคุยกันนี่แหละครับ คือสัญญาขนาด 10 บาท ส่วนตัว J เนี่ยมันคือรหัสของเดือน ซึ่งในที่นี้คือเดือนเมษา และเลข 23 ก็คือปีคศ 2023 ที่สัญญาตัวนี้จะหมดอายุ ง่ายนิดเดียวเอง เอาล่ะครับ พอเรารู้จักหน้าค่าตาของ GF10 กันแล้วคำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วเราจะทำกำไรจากมันได้ยังไง ไปดูกลไกการเทรดกันเลยครับ จุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ คือการเทรด GF10 เนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวเงินล้วนๆเลย ไม่มีการส่งมอบทองคำแท่งกันจริงๆนะครับ พอจบดีลแล้วเนี่ยเราจะได้รับหรือจ่ายแค่ส่วนต่างที่เป็นกำไรหรือขาดทุน เป็นเงินสดเท่านั้นเอง กลยุทธ์แรกนะครับ ง่ายที่สุดเลย ถ้าเรามองว่าเฮ้ย ราคาทองคำกำลังจะขึ้นแน่ๆ เราก็เข้าไปซื้อสัญญา GF10 เก็บไว้ก่อนครับ หรือที่ในวงการเขาเรียกว่าการเปิดสถานะลองนั่นเอง คือซื้อถูกเพื่อรอไปขายแพงในอนาคต หลักการเดียวกับการลงทุนทั่วไปเลย แต่ที่เด็ดของ future มันอยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถทำกำไรในขาลงได้ด้วย คือถ้าเราคิดว่าราคาทองคำกำลังจะร่วง เราก็สามารถขายสัญญาก่อนได้เลย หรือที่เรียกว่าเปิดสถานะ short แล้วพอราคามันลงไปจริง ๆ เราค่อยไปซื้อกลับคืนมาในราคาที่ถูกกว่า นี่แหละครับคือการสร้างโอกาสได้ทั้งตลาดขึ้นและตลาดลง ทีนี้มาถึงตัวเลขมหัศจรรย์ที่ต้องจำให้แม่นเลยนะครับสำหรับสัญญา GF10 เนี่ยทุกๆ ครั้งที่ราคาทองคำขยับขึ้นหรือลง 10 บาท มูลค่าของสัญญาที่เราถืออยู่เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไป100 บาททันที นี่คือตัวคูณสำคัญเลยครับที่ใช้คำนวณกำไรขาดทุน อ่ะ พอรู้ตัวคูณแล้วอาจจะยังไม่เห็นภาพ งั้นเรามาดูตัวอย่างจริงกันเลยดีกว่าครับ สมมุติว่าเราคาดการณ์ว่าราคาทองจะลง เราเลยจะเปิดสถานะ short หรือว่าขายก่อน มาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ เราขายไปตอน 28,900 แล้วไปซื้อคืนตอน 28,700 ส่วนต่างก็คือ 200 บาทใช่ไหมครับ ทีนี้ก็เอาส่วนต่าง 200 เนี่ย ไปคูณกับตัวคูณสัญญาที่เราคุยกันเมื่อกี้คือ 10 ผลลัพธ์ก็คือ 2,000 บาท นี่คือกำไรของเราในดีลนี้เลยครับ ง่ายๆแบบนี้เลย ยังไม่รวมค่าธรรมเนียมนะครับ โอเค ตอนนี้เรารู้วิธีเทรด รู้จักวิธีคำนวณกำไรแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วอีเจ้าราคาของ GF10 เนี่ยมันขึ้นลงตามอะไรกันแน่ คำตอบก็ตรงไปตรงมาเลยครับ ราคาของ GF1 เนี่ยมันเคลื่อนไหวตามราคาทองคำแท่งในบ้านเราเลยครับ ก็คือราคาที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำนั่นแหละครับ แต่เดี๋ยวก่อน ราคาทองในบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ มันมีปัจจัยหลักๆ 2 อย่างจากต่างประเทศมาเกี่ยวข้องเต็มๆเลย 1 คือ ราคาทองคำในตลาดโลกหรือ Gold Spot และ 2 คือ อัตราแลกเปลี่ยนหรือค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ มันแปลว่าอะไร แปลว่าคนที่เทรด GF10 เนี่ยจะดูแค่ราคาทองโลกอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ต้องหันมาดูค่าเงินบาทด้วย เพราะถ้าเงินบาทแข็งหรืออ่อนค่า มันส่งผลโดยตรงกับราคาทองในประเทศ นี่คือความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน หรือ FX risk ที่มาคู่กันเลยครับ เอาล่ะ พอพูดถึงความเสี่ยงแล้วก็ต้องมาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง มาดูข้อดีหรือข้อได้เปรียบที่ทำให้ GF10 เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจมากๆสำหรับนักลงทุนกันครับ จุดเด่นที่สุดเลยนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของ leverage หรืออัตราทด มันคืออะไร มันคือการที่เราไม่ต้องใช้เงินเต็มจำนวนเพื่อซื้อทอง 10 บาทครับ เราแค่วางเงินประกันเริ่มต้นไว้แค่ประมาณ 10%ของมูลค่าสัญญาทั้งหมด แค่นี้ก็สามารถเปิดสถานะเทรดได้แล้ว อธิบายง่ายๆก็คือ เราใช้เงินน้อย แต่สามารถควบคุมสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงได้ ซึ่งมันดีตรงที่ว่าเราจะมีเงินสดเหลือในมือ ไปทำอย่างอื่น หรือลงทุนในตัวอื่น ๆ ได้อีก โดยที่ยังได้เกาะกระแสราคาทองคำไปกับเขาด้วย นี่แหละครับคือประสิทธิภาพของการใช้เงินทุน อีกเรื่องหนึ่งคือความยืดหยุ่นครับ เพราะสัญญา GF10 เนี่ยมันเป็นไซส์เล็ก คือ 10 บาท มันเลยทำให้รายย่ออย่างเราๆเนี่ยเข้าถึงได้ง่าย บริหารจัดการพอร์ตได้สะดวกกว่า แล้วที่เจ๋งคือ เราสามารถนำ 5 สัญญา GF10 เนี่ยมารวมกัน ให้มีขนาดเท่ากับสัญญาใหญ่ GF ขนาด 50 บาทได้ด้วย ซึ่งตรงนี้มันเอาไว้ใช้ปรับกลยุทธ์ขั้นสูงได้เลยครับ ยังไม่หมดครับ อีกหนึ่งข้อได้เปรียบที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เวลาครับ เวลาในการซื้อขายของ GF10 เนี่ยมันยาวมาก มีทั้งช่วงกลางวันแล้วก็มีช่วงกลางคืนที่เทรดกันได้ถึงตี 3ของอีกวันเลย แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นน่ะล่ะครับ ก็เพราะว่าช่วงกลางคืนบ้านเราเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่ตลาดฝั่งอเมริกา ยุโรปเขากำลังคึกคักกันเลย เป็นช่วงที่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญของสหรัฐออกมา ซึ่งข่าวพวกนี้แหละครับที่ทำให้ราคาทองคำโลกผันผวนที่สุด การมี Night Session ก็คือทำให้เราไม่ตกขบวน สามารถเข้าไปเทรดเพื่อตอบสนองต่อข่าวได้ทันทีนั่นเอง สรุปแล้วนะครับ ด้วยความสามารถในการทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นขาลง การใช้เงินลงทุนที่น้อยลงแต่ให้ผลตอบแทนสูง บวกกับเวลาเทรดที่ยืดหยุ่นมาก ๆ ทั้งหมดนี้ก็ทำให้ GF10 เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนยุคใหม่จริงๆนะครับ ทีนี้คำถามสุดท้ายก็คือ นี่อาจจะเป็นโอกาสทองสำหรับพอร์ตการลงทุนของไทยหลาย ๆ คนหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องกลับไปพิจารณากันดูนะครับ